กระจองงองกระจองงองเจ้าค่ะเออบอกเลยชุมชนไหนมีของดีการันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุคนมาพบกับสาวดาวในช่วงเอ้ยในช่วงซุปเปอร์ชุมชน วันนี้จะพาไปลุยกันที่วิสาหกิจชุมชนศูนย์ฝึกมีชีวิตกศนตำบลหนองน้ำใสอำเภอพีชาเฮ้ยไม่ใช่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งที่นี่เขามีของดีแต่เป็นของที่คนอื่นมองว่าเป็นสิ่งไร้ประโยชน์นั่นก็คือผักตบชวานั่นเองทางกลุ่มเขากำลังก้มๆเงยๆเก็บผักตบชวาที่ลอยอ่องลองแองแลงอยู่ในบึงว่าแต่เขาจะเก็บไปทำอะไรนะ ไปถามคุณจิดาภาสินปรีดีประธานวิสาหกิจชุมชนศูนย์ฝึกมีชีวิตกันเลย
ตัวผักตบชวาจริงๆแล้วมีคุณค่าทางโภชนาการอยู่นะคะ มีตัวคลอโรฟิลล์มีเบต้าแคโรทีนนะคะ จริงๆแล้วมีโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตด้วย อย่างวันนี้ก็คือในเรื่องของผักตบชวาเอามาทำเป็นบะหมี่นะคะ
โอ้ว้าวนี่สินะเขาถึงเรียกว่าบะหวายหยกชมีเอ้ยไม่ใช่ บะหมี่หยกชวา ไหนๆก็บุกมาถึงวิสาหกิจชุมชนศูนย์ฝึกมีชีวิตแหล่งคิดค้นบะหมี่หยกชวาทั้งทีดาวจะไม่พามารู้ขั้นตอนการทำได้อย่างไรกัน หลังจากเก็บผักตบชวาแล้วจะตัดเอาแต่ลำต้นกับใบนำมาล้างน้ำสะอาดสามครั้งด้วยน้ำสามบ่อ จากนั้นนำต้น ใบมาซอย เสร็จแล้วนำไปต้มเพื่อง่ายต่อการปั่น โดยเราจะปั่นแล้วใช้ทั้งน้ำและกากใย เพื่อนำมาผสมกับแป้งในอัตราส่วนที่เหมาะสม นวดแป้งให้เข้ากัน แล้วจึงพักทิ้งไว้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง จากนั้นแบ่งเป็นก้อน นำเข้าเครื่องบดจนเป็นแผ่นแบนแต่ เสร็จแล้วจึงนำไปเข้าเครื่องตัดจนกลายเป็นเส้นบะหมี่หยกชวา รสแมนตันไปเลยล่ะค่ะ ดังนั้นเมื่อวิสาหกิจชุมชนศูนย์ฝึกมีชีวิตเขามีของดีซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้ว่ามีรายได้รวยรวยรวยแน่นอนเด้อจ้า ชวาพาชี
โอ้